ดอกโป๊ยเซียนหน้าบ้านอุ้ย มีผึ้งด้วย ดอกโป๊ยเซียน นี่มีผึ้งด้วย ดอกโป๊ยเซียนบ้านหน้าบ้านอุ้ย สวยงาม ดอกนี้ส้มงาม ดอกสวยๆนะคะ วันนี้พามาชมดอกโป๊ยเซียนสวยๆ มีผึ้งด้วย มีผึ้งด้วย ผึ้งน้อย มีหลายดอกมากเลย นี่มีดอกกุหลาบด้วยสองดอก โป๊ยเซียน โอเค วันนี้พามาดูดอกไม้สวยๆ ดอกโป๊ยเซียนนะคะ สวยมากเลยหน้าบ้านอุ้ยสมนา นี่สีส้มอมชมพู สวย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 